สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ช่องทีเด็ดริมเส้น ช่องที่จะคัดบอลเด็ดคู่ตึงมาวิเคราะห์ และแนะนำทางให้เพื่อนจะได้ตัดสินใจกันง่ายขึ้นนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม เรามาดูสถิติภาพตึงๆ ประจำวันที่ 10 กันยายน ปีพุทธศักราช 2566 กันเลยครับ เอามาเปิดหัวกับคู่แรกของวันนี้กันก่อนเลย ในลีกฟุตบอลยูโรกรีกเปิดบ้านต้อนรับยิบรอลตาร์ครับผม โดยในคู่นี้นะครับราคาแฮนดิแคปของเอเชียจะอยู่ที่ 1 ลูกนะครับ ต่อมาครับผมเรามาดูสถิติการพบกันของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับผม โดยสถิติการพบกันนะครับของทั้ง2ทีมครับจะเป็นทางด้านของทีมชาติกรีกนะครับที่ชนะไป 3 นัด แพ้ 0 เสมอ 0 ครับ อัตราการชนะอยู่ที่ 100% เต็มครับผมอัตราการชนะของนักลงทุนอยู่ที่ 33% ครับ ถัดมาครับผมเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับผม จะเป็นทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับ เจ้าบ้านครับผม 10 นัดหลังสุดครับ ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 อัตราการชนะอยู่ที่ 40% อัตราการชนะของนักลงทุนอยู่ที่ 50% ครับ ในนัดล่าสุดนะครับผมทางด้านทีมชาติกรีซครับ ออกไปเยือนทีมชาติเนเธอร์แลนด์ฮะกลับมาปรากฏว่าแพ้ครับผม โดยใน ลีกฟุตบอลยูโรเช่นกันนะครับผม ต่อมาครับผมจะเป็นทางด้านของทีมเยือนกันบ้างนะครับผม ทีมเยือนครับผม 10 นัดหลังสุดนั้นชนะเพียงแค่ 2 เกมครับเสมอ 0 แพ้ไปถึง 8 อัตราการชนะอยู่ที่ 20% อัตราการชนะของนักลงทุนอยู่ที่ 60% ครับ โดยนัดล่าสุดครับผม บุกไปชนะมอนตามานะครับผม1-0 ครับ โดยในคู่นี้ครับผมให้ทีเด็ดไปที่ทีมชาติกรีกครับเพราะว่าดูจากผลการแข่งขันของทั้งสองทีมนะครับผมที่เจอกันมาจะเป็นทางด้านของทีมชาติกรีกอย่างเดียวเลยนะครับที่ชนะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมฟันว่ากรีกครับผม มาลุยกันต่อเลยกับคู่ที่ 2 ของวันนี้ในลีกฟุตบอลยูโร ซานมาริโนพบกับสโลวีเนียครับ โดยราคาแฮนดิแคปของคู่นี้นะครับผมจะอยู่ที่ 1 ลูกครับจะเป็นทางด้านของ ซานมาริโนต่อนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผม ผลงานการพบกันนะครับผมโดยคู่นี้นะครับผมเคยเจอกันทั้งหมด 6 ครั้งครับ โดยทั้ง 6 ครั้งนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านของซานมาริโนครับที่ไม่เคยชนะเลย หรือแม้แต่เสมอสักครั้งเดียวนะครับผมโดยแพ้ไปถึง 6 นัดติดต่อกันเลยนะครับ อัตราการชนะจะอยู่ที่ 0% อัตราการชนะของนักลงทุนอยู่ที่ 50% ครับ ต่อมาครับผมเรามาดูทางด้านของ10นัดหลังสุดของทางบ้านเจ้าบ้านกันบ้างนะครับ10นัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับผมชนะ0เสมอ2แพ้8ครับอัตราการชนะอยู่ที่ 0% อัตราการชนะของนักลงทุนอยู่ที่ 50% ครับ ถัดมาครับผมจะมาดูของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับผมสโลวีเนีย โดย10นัดหลังสุดนะครับผมชนะไปถึง6เกม แพ้3แพ้1เสมอ3ขออภัยครับผม อัตราการชนะอยู่ที่ 60% อัตราการชนะของนักลงทุนอยู่ที่ 80% ครับ โดยในคู่นี้นะครับผมให้ทีเด็ดไปที่ น่าจะเป็นทางด้านของ สโลวีเนียแล้วกันนะฮะดูทรงแล้วน่าจะ ยิงได้นะแค่ลูกเดียว น่าจะไม่มีปัญหาอะไรในบ้านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมให้ไปที่สโลวีเนียครับ เรามาลุยกันต่อเลยกับคู่ที่ 3 ของวันนี้ในลีกฟุตบอลยูโรเช่นกันครับลิทัวเนียเปิดบ้านต้อนรับเซอร์เบียครับ โดยในคู่นี้นะครับผมราคาแฮนดิแคปเอเชียจะอยู่ที่1ลูกครับผม เรามาดูสถิติการพบกันของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับผม โดยทั้ง2ทีมนะครับผมเคยพบกันถึง9ครั้งนะครับผม โดยใน9ครั้งนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านของลิทัวเนียนะครับที่ชนะไปเพียง1ครั้งเสมอ0แพ้8อัตราการชนะอยู่ที่ 11.1% อัตราการชนะของนักลงทุนอยู่ที่ 13.3% ครับ ถัดมาครับผมเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทางด้านทีมเหย้ากันบ้างนะครับผม โดย10นัดหลังสุดนะครับผมชนะ0เสมอ5แพ้5เรียกได้ว่าไม่ชนะเลยนะครับผมอัตราการชนะก็อยู่ที่ 0% ครับอัตราการชนะของนักลงทุนจะอยู่ที่ 60% ครับ ต่อมาครับผมเรามาดูทางด้านของเซอร์เบียกันบ้างครับผมเซอร์เบีย10นัดหลังสุดนั้นชนะไปถึง5เกมครับเสมอ2แพ้3อัตราการชนะอยู่ที่ 50% อัตราการชนะของนักลงทุนอยู่ที่ 30% ครับ โดยในคู่นี้นะครับผมให้ทีเด็ดไปที่ทีมชาติ น่าจะเป็นทางด้านของลิทัวเนียน่าจะเล่นง่ายกว่านะครับผม โดยราคาต่อเนี่ย ครึ่งลูกนี่ไม่ขออภัยครับผม1ลูกครึ่งนี่ไม่น่าจะใช่ปัญหานะครับ น่าจะยิงได้แบบไม่ยากเย็นด้วยซ้ำนะครับผม เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมให้ไปที่ลิทัวเนียครับ เรามาลุยกันต่อเลยกับคู่ที่ 4 ของวันนี้ในลีกฟุตบอลยูโรเช่นกัน แอลเบเนียเปิดบ้านพบโปแลนด์ครับ โดยในคู่นี้นะครับผมราคาแฮนดิแคปเอเชียจะอยู่ที่1ลูกครับผม เรามาดูผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมกันบ้างครับผมโดยในคู่นี้นะครับผมเคยเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งครับ หรือจะเป็นทางด้านของแอลเบเนียครับผมที่ไม่เคยชนะหรือเสมอเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ หรือใน 5 ครั้งนี้จะเป็นการพบกันที่ แอลเบเนียได้รับผลแพ้ ทั้งหมดนะครับ โดยอัตราการชนะของ แอลเบเนียเนี่ย 0% นะครับ อัตราการชนะของนักลงทุนก็อยู่ที่ 0% เช่นกันครับ ต่อมาครับผมผลการแข่งขันของทั้ง 2 ทีมครับ 10 นัดหลังสุดของแอลเบเนียนะฮะ ชนะไปเพียงแค่ 3 เกม เสมอ 3 แพ้ 4 อัตราการชนะอยู่ที่ 30% อัตราการชนะของนักลงทุนอยู่ที่ 44.4% ครับ ต่อมาครับผมเรา มาดูทางด้านของโปแลนด์กันบ้างนะครับผมโดย10 นัดของโปแลนด์นะครับผม 10 นัดหลังสุดนั้นชนะไปถึง 5 เกม แพ้เพียง 1 เกม เพียง 4 เกมนะครับผมชนะ 5 เกมนะครับผม หรือในคู่นี้นะครับผมให้ทีเด็ดไปที่ ทีมชาติ แอลเบเนียครับผมให้แอลเบเนียเลยครับเพราะว่าดูจากสถิติ ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ดูแล้วแอลเบเนียน่าจะเอาครับดูทรงว่าน่าจะเอาเพราะว่าไม่เคยชนะโปแลนด์เลยทั้งที่เจอกันตั้ง 5 ครั้งนะครับผม เสมอก็ไม่เคย ชนะก็ไม่เคย นัดนี้เอาแน่นอนครับ แล้วมาปิดท้ายกับคู่สุดท้ายของวันนี้ในลีกฟุตบอลยูโรเช่นกัน ไอซ์แลนด์เปิดบ้านพบเนเธอร์แลนด์ครับ โดยในคู่นี้นะครับราคาแฮนดิแคปเอเชียจะอยู่ที่ 1 ลูกเช่นกันครับ เรามาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผม โดยคู่นี้นะครับผมเคยพบกันทั้งหมด 3 ครั้งครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับอัตราการชนะอยู่ที่ 33.3% อัตราการชนะของนักลงทุนอยู่ที่ 0% ครับ ในคู่นี้นะครับผมผลงานแข่งขันที่ผ่านมาของทางด้านไอซ์แลนด์นะครับผม หรือ 10 นัดหลังสุดของไอซ์แลนด์นะครับชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 5 อัตราการชนะอยู่ที่ 4% อัตราการชนะของนักลงทุนอยู่ที่ 10% ครับ ในด้านหลังสุดนะครับผมบุกไปแพ้ให้กับฝรั่งเศสมา2-0ครับทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะฮะขออภัยครับผมทางด้านของไอซ์แลนด์ครับ เรามาดูทางด้านของทีมเยือนกันบ้างนะครับผมทีมเยือนทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั้น 10 นัดหลังสุดนะครับชนะไป 5 เกม เสมอ 3 แพ้ 2ในคู่นี้ครับผมให้ทีเด็ดไปที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับผมดูทรงแล้ว ถึงแม้ว่าจะไปเยือน แต่ก็น่าจะกดได้ครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการวิเคราะห์ เจาะลึกนะครับผมบอลเด็ดบอลตึงวันนี้สำหรับใครนะครับผมที่ชอบบอลสเต็ป mix parlay สูงต่ำนะครับผมแทงสเต็ปนะครับ 3% ทุกบิลนะครับลดทันที 3% ทุกบิลนะครับผมคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ